สวัสดีครับนักเรียน ชั่วโมงนี้เรามาดูเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์ต่อนะครับ เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ที่จริงเนื้อหาก็คือจบแล้ว แต่ว่าครูต้องการทบทวนให้นักเรียนอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเสนอแนะวิธีการหาคำตอบเวลาไปสอบที่จะรวดเร็วขึ้นนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีลัดนะครับ เดี๋ยวมาดูโจทย์ข้อแรกเลยนะครับ โจทย์ข้อแรกเขาบอกว่าซื้อนมข้นหวาน 3 กระป๋องนะครับ ราคา 45 บาท ถ้าซื้อนมข้นหวาน 1 โหลจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ก็คือซื้อนมข้นหวาน 3 กระป๋อง ในราคา 45 บาท ส่วนที่โจทย์ต้องการทราบก็คือนมข้นหวาน 1 โหลต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ นักเรียนสังเกตดูดีๆนะครับ 1 โหล ไม่ใช่ 1 กระป๋องนะครับ 1 โหลมีอยู่ 12 กระป๋องนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราวิเคราะห์โจทย์มาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มด้วยการแสดงวิธีทำนะครับ บรรทัดแรกเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนนะครับ เขียนลงไปก็คือซื้อนมข้นหวาน 3 กระป๋อง ราคาที่จ่ายเงินไปคือ 45 บาทนะครับ บรรทัดที่ 2 ให้นักเรียนจำไว้เลยว่าบรรทัดที่ 2 จะหาจากสิ่งของ 1 ชิ้นก่อนนะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้ว 3 กระป๋อง 45 ถ้า 1 กระป๋องเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ ซื้อเราต้องเขียนไปว่าซื้อนมข้นหวาน 1 กระป๋องราคาที่จะหาก็คือ 45 หารกับ 3 นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะมาเขียนในรูปของเศษส่วน ก็จะได้เท่ากับเศษ 45 ส่วน 3 หน่วยเป็นบาทนะครับ ส่วนขั้นที่ 3 ก็คือบรรทัดที่ 3 นั่นเองก็คือ ซื้อนมข้นหวาน 1 โหล เห็นไหมครูแก้จาก 1 โหลเป็น 12 กระป๋องใช่ไหมครับนักเรียน 12 กระป๋อง ซื้อนมข้นหวาน 12 กระป๋องราคา ก็คือเอา 12 กระป๋องคูณกับราคา 1 กระป๋องก็คือเศษ 45 หารเศษ 45 ส่วน 3 นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ 180 บาทนั่นเองนะครับ บางคนบอกมาได้ยังไงก็คือใช้วิธีการทำอะไรครับ ตัดนะครับ ตัด 3คูณแม่3เลย3 1 3 3สามารถตัด12หรือตัด45ก็ได้เลือกตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่าคำตอบที่จะได้ก็คือมันเท่ากันนั่นแหละครูตัด12แล้วกัน3 4 12คราวนี้4มาคูณ45 4คูณ45ก็จะได้เท่ากับ180นั่นเองนะครับ ดังนั้น ซื้อนมข้นหวาน1โหล ต้องจ่ายเงิน180บาทนะครับ ตอบ ต้องจ่ายเงิน180บาทนะครับ อันนี้คือการหา วิธีทำโดยปกติ คราวนี้ มาดูโจทย์ โจทย์ยังคงเดิม นะครับ ซื้อนมข้นหวานเหมือนเดิม แต่จะใช้วิธีหาคำตอบโดยวิธีลัด นะ ครูแนะนำว่าวิธีลัดนะให้นักเรียนใช้ตอนที่ นักเรียนเจอข้อสอบเวลาไปสอบแข่งขันไปสอบ ที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาไม่ได้ให้นักเรียนแสดงวิธีทำ ก็คือเขาต้องการให้เราเขียนคำตอบหรือว่ามีตัวเลือกตอบมาให้นะครับวิธีนี้จะใช้ได้นะครับแต่ถ้าเขาให้แสดงวิธีทำนักเรียนทำวิธีลัด นะมันจะคะแนนมันอาจจะได้แต่สมมุติ10เธออาจจะได้1นะ ดังนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ อย่าไปใช้วิธีลัด นะครับ วิธีลัดเวลาทำแบบฝึกหัดทั่วไปก็จะไม่ได้คะแนนนะ วิธีลัดจะได้ตอนข้อสอบเลือกตอบกขคงอย่างเงี้ย เธอสามารถใช้วิธีลัดได้นะครับอ้าวมาดูแล้วกันว่าทำยังไงนะครับ ซื้อนมข้นหวาน3กระป๋องราคา45บาท ถ้าซื้อ1โหลจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นักเรียนดูหน่วยนะครับหน่วยสิ่งของที่เขากำหนดมาให้ สิ่งที่กำหนดมาให้ก็คือนมข้นหวาน3กระป๋องราคา45บาทหน่วยของมันก็คือกระป๋องกับราคาใช่ไหม นมข้นหวาน หน่วยเป็นกระป๋องราคาหน่วยเป็นบาทคราวนี้ มี2หน่วยแค่นั้นที่มีความสัมพันธ์กันก็คือเวลาซื้อเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเป็นบาทเท่านั้น ครูก็เขียนไว้เลยนะครับวิธีลัด หน่วยแรกก็คือกระป๋องหน่วยที่2ก็คือบาทใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ดูตามโจทย์ นะครับขั้นตอนตามมันเลยนะครับตามที่โจทย์เขากำหนดมาเลย นะใส่แค่ตัวเลขไม่ต้องเขียนอะไรมากนะครับมีกับหน่วยเขียนไว้ข้างบนแล้ว นมข้นหวาน3กระป๋องก็เขียนเลข3 3ตรงกระป๋อง ราคา45บาท เขียนแบบนี้เลย หลังจากนั้น ถามว่าต้องหา1กระป๋องไหมไม่ต้องถ้าเจอวิธีลัดเราไม่ต้องหา1กระป๋องนะครับ ถ้าซื้อนมข้นหวาน1โหล คราวนี้นักเรียนก็บรรทัดที่2ซื้อนมข้นหวาน1โหล1โหลคือกี่กระป๋องเมื่อกี้บอกไปแล้ว12กระป๋อง ต้องจ่ายเงิน เท่าไหร่ไม่รู้นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการหา ก็คือเครื่องหมายคำถาม คำถามจะต้องตอบเป็นบาทเห็นไหมตรงคำถาม มีบาทอยู่ข้างบนนะหลังจากนั้นทำยังไงนะครับนักเรียนก็จับ คูณแนวไขว้นะ ลากเส้นแนวไขว้อะเส้นเหมือนเครื่องหมายผิดหรือเครื่องหมายคูณก็ได้ จะว่าเป็นเครื่องหมายคูณก็ได้จะว่าเป็นเครื่องหมายผิดก็ได้แล้วนักเรียนดูแนวทะแยงนะครับ แนวทะแยงที่ตัวเลข มัน ไขว้กันมานะครับตัวเลขไหนที่มันทะแยงมาตรงกับตัวเลข เราจับคูณกัน ถ้าทะแยงมาไม่ตรงกับตัวเลขไม่สามารถคูณได้จะต้องเป็นตัวหารในที่นี้3มาปรับเครื่องหมายคำถามมันคูณไม่ได้แต่ถ้า12ไปกับ45ไปหา45ก็เป็นตัวเลข เหมือนกันก็คูณได้ก็คือเอา12ต้องอยู่ข้างบน12คูณ45ถ้ามันคูณก็ต้องอยู่ข้างบน ส่วนตัวที่จะเป็นตัวหารก็คือ ตัวที่ทะแยงมาเจอเครื่องหมายคำถามก็คือตัวที่ไม่มี ตัวเลขที่จะคูณก็ต้องเป็นตัวหารก็คือต้องอยู่ข้างล่างก็คือ3นั่นเองนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่คราวนี้เราก็ถ้านักเรียนขยันก็12คูณ45แล้วมาหารกับ3แต่ถ้าไม่ขยันก็ตัดได้นะครับตัดเหมือนที่ครูตัด ตรงแสดงวิธีเมื่อกี้3 1 3 3 4 12ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเอา4มาคูณ45ได้เท่ากับ180นะสิ่งที่ต้องการหามีหน่วยเป็นบาทก็คือ ตอบเท่ากับ180บาทนะครับ คำตอบนี่180บาท ก็คือต้องจ่ายเงิน180บาท อันนี้เป็นวิธีการนะวิธีคิดลัดเขาเรียกว่าวิธีลัดนะครับ วิธีลัดก็คือ หาคำตอบง่ายๆหาแบบ เทคนิคง่ายๆนะครับต่อไป โจทย์ข้อต่อไปนะครับ สุทินวิ่งออกกำลังกาย5วันได้ระยะทาง30กิโลเมตร ถ้าจะวิ่งออกกำลังกาย84กิโลเมตรสุทินจะต้องวิ่งกี่วันนะ โจทย์ข้อนี้สิ่งที่เขากำหนดมาให้ ก็คือสุทิน วิ่งออกกำลังกาย 5 วัน หน่วยแรกเป็นวัน มีความสัมพันธ์เป็นกิโลเมตรใช่ไหม วันกับกิโลเมตร แต่ สิ่งที่โจทย์ต้องการหาก็คือถ้าวิ่งออกกำลังกาย 84 กิโลเมตร จะต้องวิ่งกี่วันสลับแล้วใช่ไหมครับนักเรียน กิโลเมตรขึ้นก่อน แล้ว สิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือวันแล้วไปกิโลเมตรใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่โจทย์ถามกิโลเมตรไปที่วัน ดังนั้นเราต้อง นะแก้โจทย์นิดนึงสลับข้างตรงที่โจทย์กำหนดมาจากออกกำลังกาย 5 วันได้ 30 กิโลเมตร เราก็เป็นออกกำลังกาย 30 กิโลเมตร ใช้เวลา 5 วันนะครับ สลับตามทำไมว่าต้องสลับตามสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ เห็นไหมสิ่งที่โจทย์ถามกิโลเมตรขึ้นก่อนวันตามหลังครูก็ต้อง แก้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เป็นกิโลเมตร แล้วก็มาที่วันนะครับ หลังจากนั้น เราก็มาหาคำตอบว่า 1 กิโลเมตรใช้เวลาวิ่งกี่วัน นะครับ เราวิ่งระยะทาง 1 กิโลเมตร ก็คือ วิ่งออกกำลังกายก็คือเอา5วันหารกับ 30 กิโลเมตร ก็จะได้ระยะเวลาวิ่งเป็นว่ากี่วัน 1 กิโลเมตรนะครับ ก็ได้เท่ากับ เศษ5ส่วน 30 นั่นเองใช่ไหมครับ หลังจากนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้ วิ่งระยะทาง 84 กิโลเมตร ก็คือวิ่งออกกำลังกาย 84 คูณกับเศษ5ส่วน 30 ก็คือ 1 วัน 1 กิโลเมตรก็เศษ ใช้เวลาเศษ5ส่วน 30 ถ้า 84 กิโลเมตร ก็คือเอา 84 ไปคูณนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราใช้สูตรคูณแม่ 5 ในการตัด 5 1 5 5 6 30 ก็จะได้เท่ากับ 84 ส่วน 6 ได้ 14 วันนั่นเองนะครับ ดังนั้นระยะทาง 84 กิโลเมตร จะใช้เวลาวิ่งออกกำลังกาย 14 วันนะครับ ตอบ วิ่งออกกำลังกาย 14 วันนะครับ โจทย์ข้อนี้มีการพลิก สลับข้างนิดหนึ่งนะครับ แต่พอมาเป็นวิธีลัดบ้างนะครับ วิธีลัด ไม่ต้องไปสลับอะไรนะครับ วิธีลัด วิธีทำ เราก็เขียนตามที่โจทย์กำหนดมาวันแล้วก็ไปกิโลเมตร ใช่ไหมครับวันแล้วก็กิโลเมตร วิธีลัดไม่ต้องสลับข้างอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เขียนตามที่โจทย์กำหนดมา สิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือ 5 วัน วิ่ง 5 วันได้ระยะทาง 30 กิโลเมตร สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับถ้าวิ่งระยะทาง 84 กิโลเมตรจะวิ่งกี่วัน กี่วันคือสิ่งที่ไม่รู้ใช่ไหมครับบรรทัดที่ 2 ระยะทางก็คือรู้แล้ว 84 กิโลเมตรจะใช้กี่วัน หลังจากนั้นให้นักเรียนคูณไขว้เหมือนเดิม ขีดเส้นไขว้เพื่อหา ว่าตัวไหนคูณตัวไหนหาร นักเรียนเห็นไหมครับเลข 5 ไขว้มาทางนี้ ตรงกับตัวเลขเหมือนกันก็คือแสดงว่าต้องเอามาคูณ 5 คูณ 84 เครื่องหมายคำถาม ตรงกับ 30 ถ้ามันไม่มีตัวคูณเป็นตัวเลขก็ต้องเป็นตัวหารก็คือต้องอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับ หลังจากนั้น เราก็หาคำตอบนะครับ ได้เท่าไหร่ ตัดเลย นะครับ 30 เอาไม่ 5 5 1 5 5อะไรได้ 30 5 6 30 นะ5 6 30 ก็จะได้เท่ากับ 14 ใช่ไหมครับ ไอ้ตรงคำถามเนี่ยก็คือ 14 นั่นเอง 14 หน่วยเป็นวัน เนี่ยคำถามที่ต้องการรู้ ก็คือ 14 มีหน่วยเป็น วันนะครับคำตอบที่ได้ก็คือสุทินต้องใช้เวลาวิ่ง 14 วันนะครับ นะวิธีไขว้นักเรียนต้องวางให้ตำแหน่งให้มันถูกนิดนึงตามดูตัวหน่วยมันนะครับแล้วก็จับ ขีดไขว้นะครับแต่วิธีการคูณแบบไขว้นี้นะครับครูแนะนำว่าจะใช้ตอนเฉพาะสอบที่เป็นตัวเลือก หรือใส่คำตอบ แต่ถ้าแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบ เพื่อเอาคะแนนการแสดงวิธีทำจะไม่มีคะแนนนะครับแบบนี้ นะ ถ้าเจอข้อสอบมาเธอใช้วิธีคูณไขว้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค นะครับเป็นเทคนิคที่เสริมให้นะครับ เพราะว่าในเนื้อหา รู้สึกว่ามันจะไม่มี นะ วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นะครับนักเรียน ไม่ใช่เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ถาวรอันนี้คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเวลาเจอโจทย์ เจอแบบฝึกหัดต้องการแค่คำตอบอย่างเดียวไม่ได้ต้องการวิธีทำ ต้องการ คำตอบที่จะตอบ เราก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ หรือมีตัวเลือกตอบให้นะครับเราจะใช้วิธีคูณไขว้เอานะครับ วันนี้นะครับแนะนำวิธีการแค่นี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกหัดนะ แบบฝึกหัดเวลาทำก็ทำวิธีทำปกตินั่นแหละครับ แต่นักเรียนลองตรวจคำตอบนะลองตรวจคำตอบดูวิธีไขว้นะครับ โดยใช้กระดาษเศษกระดาษ ทำลงในเศษกระดาษนะเวลาตรวจคำตอบวิธีไขว้อะลองทำดู นะ แต่วิธีเวลาทำงานส่งครูก็ขอเป็นงานแสดงวิธีทำเป็นปกตินะครับ วันนี้ ชั่วโมงนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปจะเป็นขึ้นเนื้อหาใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับทุกๆคน ครับ